ทั้ง A และ B พี่ก็แยกออกมาเป็น3 3อย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าพี่จะคิดทั้งสองยีนในเวลาเดียวกัน พี่จะคิดได้กี่แบบ ตอบพี่สิ9แบบ ถ้า A มี3จีโนไทป์ B มี3จีโนไทป์คิดทั้ง A และ B ในเวลาเดียวกันเราต้องมาเขียนแผนภาพต้นไม้ เราจะเขียนออกมาได้9จีโนไทป์ มีจีโนไทป์อะไรบ้าง น้องทางบ้านที่มีเวลาน้องก็ไปเขียนนะครับ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก จบ เข้าใจป่ะได้9จีโนไทป์แบบนี้ ได้9จีโนนะ แต่ถ้าพี่คิดเป็นฟีโน พี่จะคิดได้กี่ฟีโน ฟังพี่นะ A มีฟีโนไทป์เด่นกับฟีโนไทป์ด้อย B มีฟีโนไทป์เด่นกับฟีโนไทป์ด้อย A มี2แบบ B มี2แบบถ้าคิดรวมกันจะคิดได้กี่แบบตอบพี่สิ4แบบ4แบบมีอะไรบ้างดูนะครับสีชมพูแทน A นะ เป็นลักษณะเด่นของ A ลักษณะเด่นของ A พี่จะใช้ A ขีด ลักษณะด้อยของ A ก็คือ A เล็ก A เล็กทำไมลักษณะเด่นของ A พี่ถึงใช้ A ขีด เพราะถ้าตัวหน้าเป็น A ใหญ่ตัวหลังไม่ว่าน้องจะเป็น A ใหญ่หรือ A เล็กก็ตามยังไงน้องก็เด่น ใช่ไหมครับ ส่วนของ B ถ้าเป็นลักษณะเด่นของ B พี่ก็ใช้เป็น B ขีด ลักษณะด้อยก็เป็น B เล็ก B เล็ก เด่น B ก็เป็น B ขีดลักษณะด้อยก็เป็น B เล็ก B เล็ก พี่จึงได้ว่าพี่มี4ฟีโนไทป์ถ้าคิด2แบบฟีโนไทป์แรก A ก็เด่น B ก็เด่นเข้าใจไหมครับ A ก็เด่น B ก็เด่นดอเด็กไม้เอกหมายถึงเด่น ฟีโนไทป์ที่2 A เด่นแต่ B ด้อย ฟีโนไทป์ที่3 A ด้อยแต่ B เด่น และฟีโนไทป์ที่4ด้อยทั้งคู่ โอเคป่ะ พี่ให้เวลาน้องทางบ้านจดการจัดจีโนและฟีโน โอเคครับคราวนี้น้องฟังพี่น้องมีฟีโนไทป์ทั้งหมดกี่แบบ ตอบคุณพี่ก่อนแล้วน้องมีฟีโนไทป์ทั้งหมดกี่แบบฮะ4มีอะไรบ้าง ดูนะครับ มี A ขีด B ขีด ก็คือทำไมทั้งคู่ เด่นทั้งคู่ A ขีด B เล็ก B เล็กแปลว่าอะไร A น่ะเด่น แต่ B ด้อย A เล็ก A เล็ก B ขีดแปลว่าอะไร A ได้แต่ B เด่นและ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กแปลว่าอะไร ได้ทั้งคู่ คราวนี้ฟัง อีกทีนะ ถ้า A เนี่ยดอกม่วง B เนี่ยต้นสูง ดอกม่วงถั่วเมนเดลน้องต้องรู้เอง A ใหญ่ดอกม่วง A เล็กพี่ไม่บอกน้องตอบได้ตอบครับ A เล็กดอกขาว B ใหญ่ต้นสูง B เล็กพี่ไม่ต้องบอกน้องก็ต้องตอบได้ B เล็กต้นเตี้ยเก่งครับ ถ้าพี่เป็น A ขีดพี่ได้ดอกม่วง B ขีดพี่ก็ได้ต้น สูงถ้าคิดพร้อมกันทั้งคู่ตรงนี้พี่จะได้ถั่วดอกม่วงต้น สูง อันนี้พี่ก็จะได้เป็นพี่ได้คิด4อันในชีตมีนะครับน้องเติมคำลงไป อันนี้จะได้เป็นถั่วดอก ม่วงต้น เตี้ย ก็คือถ้าอันนี้ม่วงสูงอันนี้ม่วงเตี้ย อันนี้จะได้ถั่วดอก ขาวต้นสูงและอันนี้จะได้ถั่วดอกขาวต้นเตี้ย น้องจะสังเกตว่าการแสดงลักษณะของดอกม่วงกับดอกม่วงดอกขาวต้นสูงต้นเตี้ย เป็นอิสระต่อกัน หมายความว่าอะไรน้องดูนะ ม่วงสูงม่วงเตี้ยขาวสูงขาวเตี้ยมีหมดครับ เราจะเรียกลักษณะนี้ว่า ยีนเหล่านี้ ไม่มีปฏิกิริยาระหว่างกัน หรือ no interaction no interaction หมายความว่าจีนเหล่านี้เป็นจีนที่ไม่มีปฏิกิริยาระหว่างกัน A กับ B อิสระต่อกัน ฉันจะม่วง A บอกฉันจะม่วง B บอกฉันจะสูงก็ไม่มีใครบังคับใคร ทุกคนจะเกิดขึ้นได้ จุดนี้ออกข้อสอบปีล่าสุดนะครับซึ่งพี่ค่อนข้างจะเห็นใจน้องว่าเป็นเนื้อหาที่เกิดหลักสูตรไม่มีในสวท ไม่มีในแบบเรียนมาตรฐานนะครับคราวนี้บางครั้งจีนมันจะมีปฏิกิริยาระหว่างกัน เช่น เราจะเรียกปฏิกิริยาระหว่างจีนว่า epistasis epistasis แปลว่าปฏิกิริยาระหว่างจีน คราวนี้ปฏิกิริยาระหว่างจีนจะมี4แบบน้องดูในชีตนะครับที่น้องมีเดี๋ยวพี่ให้ดูนิดนึง อันแรกไม่มีปฏิกิริยา น้องเติมคำไปแล้วใช่ไหม ม่วงสูงม่วงเตี้ยขาวสูงขาวเตี้ยใช่ป่ะ คราวนี้ epistasis epistasis แปลว่าปฏิกิริยาระหว่างจีนซึ่งในชีตน้องจะแยกเป็น4อัน ปฏิกิริยาระหว่างจีนจะแบ่งเป็น4แบบได้แก่อันแรกครับ dominant epistasis dominant แปลว่า เด่น อ่ะลองดูนะ ปฏิกิริยาระหว่างจีนนี้เป็นปฏิกิริยาระหว่างจีนเด่น คำว่า epistasis แปลว่าการแสดงออกซึ่งฟังนะครับเป็นปฏิกิริยาที่ยีนหนึ่ง จะมีผลต่อยีนหนึ่ง งงป่ะ งงฟังดีๆ เช่น dominant epistasis เช่นพี่กำหนด กรณีเช่น ยีนเด่นของ A ก็คือ A เป็นเด่น มีผลต่อ B ก็คือยีนเด่นของ A นะ มีผลต่อ B จะเป็น B ใหญ่ก็ได้เป็น B เล็กก็ได้แต่มีผลต่อ B หมายความว่าอะไร ต้องเลยนะ คำว่า dominant epistasis แปลว่า อันนี้ฟังแล้วจะงงนิดนึงนะแต่ฟังน้องฟังพี่นะแล้วฟังพี่จะพูดสองครั้งนะ ยีนเด่นของยีนหนึ่ง จะไปมีผลต่ออีกยีนหนึ่ง ถ้าเป็น A ขีด B ขีด อันนี้น้องได้ต้นอะไรนะ ม่วงสูงน้องฟังนะ A ขีด B ขีด น้องได้ม่วงสูงมสนี่ม่วงสูงไม่ใช่หมดสิทธิสอบ A ขีด B เล็ก B เล็ก ปกติน้องต้องได้อะไร ม่วงเตี้ยดูดีนะครับ ถ้าพี่พูดอย่างนี้ว่ายีนเด่นของ A มีผลต่อ B ยีนเด่นของ A เป็นเด่น ถ้า B เป็นด้อย A จะบังคับให้เด่น หมายความว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ A เป็น dominant ก็คือยีนเด่นมีผลต่อ B หมายความว่าถ้า A เป็นเด่นแต่ B เป็นด้อย A บอกฉันมีอิทธิพลเหนือเธอฮ่าฮ่าฮ่าเธอจะเป็นด้อยฉันสั่งให้เธอเป็นเด่น อันนี้จะออกมาเป็นม่วงสูง ทำไมเตี้ยไม่ออก ถ้า A เป็นยีนเด่นมีผลต่อ B ถ้า B เป็นด้อยยีนเด่นจะไปสั่งให้อีกยีนหนึ่งกลายเป็นเด่นตามทั้งที่ควรจะเป็นด้อย แบบนี้เรียกว่า epistasis คราวนี้ฟังต่อ A เล็ก A เล็ก B ขีด อันนี้ดอกขาวต้นสูงไม่บังคับกัน และถ้าเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กอันนี้ดอกขาวต้นเตี้ยไม่บังคับกันเข้าใจยัง ยีนเด่นของ A มีผลต่อ B หมายความว่าถ้าเขียนว่ายีนเด่นของ A มีผลต่อ B หมายความว่า